ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Elite Trading Club วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็แนะนำเรื่องของการใช้งาน tradingview นะครับ ปี 2023 สำหรับมือใหม่หัดฝึกดูกราฟแอป tradingview ใช้อย่างไรไปดูกัน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าหน้าตากราฟนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า tradingview.com เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรามีรหัสที่ล็อกอินอยู่เนี่ย เราจะสังเกตเห็นเลยว่ามักจะมาหน้านี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าแอป tradingview คืออะไรนะครับ tradingview เนี่ยคือแอปพลิเคชันหนึ่งที่เราเนี่ยเอาไว้เทรดหุ้น เทรด forex เทรดทองคำเทรดน้ำมัน รวมถึงเรื่องของสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง โดยแอปพลิเคชัน tradingview เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เหล่าเทรดเดอร์เนี่ยนิยมใช้กันทั่วโลกเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานยังไง พอเราเข้ามาที่หน้า tradingview แล้วเราก็ล็อกอินรหัสเรียบร้อยเนี่ยนะครับล็อกอินรหัสเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาดูอันแรกเนี่ยเราเข้ามาดูที่ Product แล้วก็ Chart ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอา Indicator ทั้งหมดออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่จุดเริ่มต้นเลย จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของกราฟนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นไงบ้างครับสีขาวปวดตากันไหมถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นสีดำเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำปุ๊บดูสบายตาขึ้นมากไหมครับทุกคน โดยที่อันนี้ครับคือหน้ากราฟของตัว tradingview เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะดูเรื่องของ Product หรือว่าเรื่องของสินค้าเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับตรงมุมซ้ายนี้ได้เลยนะ เช่นเพื่อนๆอยากจะหา Product เช่นทองคำ XAU USD แล้วกดคลิกเนี่ยหน้ากราฟทองคำก็มาหาเราแล้วเห็นไหม แล้วถ้าเราเกิดอยากดูเช่น Bitcoin ก็ BTC USD นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันคือกราฟ Bitcoin โดยที่นอกจากนั้นเนี่ยตัวของ tradingview เนี่ยยังสามารถที่จะดูกราฟได้แล้วเนี่ยมันจะมีอีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือเรายังสามารถที่จะเลือกลักษณะของกราฟได้ ไม่ว่าจะเป็นกราฟลายหรือว่ากราฟแท่งเทียนนะครับหรือว่า candlestick เนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ย เทรดเดอร์แทบทั้งโลกเนี่ยให้คำนิยมหรือว่าให้ความนิยมในเรื่องของกราฟที่เป็นลักษณะของกราฟแท่งมากกว่า ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเรายังดูได้ทุก time frame ด้วยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะดู M5 นาที กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหว 5 นาที หรือว่าดู 1 ชั่วโมง เพื่อดูการเคลื่อนไหว 1 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น time frame week ที่จะต้องดูกราฟหรือ time frame day เนี่ยตัว tradingview ก็สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยออกแบบกลยุทธ์การเทรดใน time frame ต่างๆได้ด้วย เราลองมาดูในมุมทางซ้าย มุมทางซ้ายที่เราเห็นเป็นแถบเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่ามุม drawing มุม drawing คืออะไร มุม drawing ก็คือมุมที่เราเนี่ยสามารถที่จะวาดภาพหรือว่ากำหนดกลยุทธ์การเทรดหรือ strategy หรือสไตล์การเทรดของเราได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะตี trend line เนี่ยเราก็สามารถตี trend line ได้ trend line อาจจะสีไม่เห็น สามารถที่จะปรับได้และสามารถที่จะตกแต่งได้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบสีขาว สีเขียว หรือว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันบางไปอ่ะเราก็สามารถที่จะหนาได้ด้วยเช่นกันสำหรับเพื่อนๆที่หลายคนที่เทรดในสไตล์ของการเทรดแบบ Fibonacci เนี่ยก็ยังสามารถที่จะตี Fibonacci แล้วก็ปรับค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเริ่มต้นอ่ะหรือเราจะปรับโซน 38.2 เนี่ยเป็นสีขาว หรือจะปรับเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงาน art หรือว่าขึ้นอยู่กับศิลปะของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัวของมุม drawing เนี่ยยังสามารถที่จะเขียนได้หลายอย่างด้วย เช่น เขียนมุมกราฟ เช่น ฝากช่อง Elite Trading Club ด้วยนะครับเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์แล้วก็รวมถึงการวางแผนจำลอง scenario สำหรับเรื่องของการเทรดได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งสำหรับการใช้ในตัวแอปพลิเคชัน TradingView สำหรับสายนับ wave สำหรับสายนับ wave เรายังสามารถที่จะนับ wave ได้ด้วยเครื่องมือ Drawing ที่เป็นเครื่องมือของการนับคลื่น Elliott อันนี้เราสามารถที่จะนับได้ไม่ว่าจะเป็นการดู correction wave A B C A B C หรือเพื่อนๆนะครับจะดูลักษณะของ triangle wave ซึ่งอันเนี้ยสามารถที่จะดูได้ทั้งหมดในตัว trading view นอกจากนั้นนะครับเรายังมีในส่วนของตัวที่เราเนี่ยสามารถที่จะจัด playlist playlist ก็คือเราจะเอาสินค้าอะไรเข้าไปเนาะเช่นเพื่อนๆอยากเทรด GBP USD ก็สามารถที่จะเอาเพิ่มไปเป็น playlist ในรายการได้ว่าเรามีความสนใจในสินค้าตัวนี้เรามีความสนใจในสินค้าตัวนี้ ก็สามารถที่จะนำเข้าไปในรายการได้ เพื่อนๆสนใจ product ไหนหรือวางแผนวิเคราะห์แผนการเทรดใน product ไหนก็สามารถที่จะเอาเข้าไปอยู่ข้างในนี้ใน playlist ได้เลย เพราะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปใช้งานกันดูสำหรับตัว Trading View นะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ indicator พื้นฐานที่เทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยควรจะมีแล้วก็เทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรื่องของการเทรดเนาะอ่ะ indicator ตัวแรกนะครับที่แนะนำสำหรับการเทรดในตลาด Movement ที่เป็น Swing Up Swing Down หรือว่า Movement ตลาดที่เป็น Sideway เนาะตัวนี้นะครับย่อมาจากคำว่า Bollinger Band Bollinger Band เนี่ยหลักการง่ายๆมากเลยนะครับ ก็คือในช่วงที่ตลาดเนี่ยเป็น Sideway เนี่ยเราจะหาจังหวะเข้า sell บริเวณโซนที่เราเรียกสิ่งนี้ว่า upper band นะครับนี่ upper band แล้วเราก็สามารถที่จะ buy เนี่ยบริเวณ lower band ได้ ซึ่งเครื่องมือนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่คิดว่าค่อนข้างมีความน่าสนใจในการเทรดนะครับ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าเครื่องมือแบบนี้มันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราสามารถที่จะเล่นได้ในกรอบในช่วงตลาดทองเป็น sideway up หรือว่า sideway down รวมถึงสามารถใช้ในสินค้าอื่นๆได้อย่างเช่นปอนด์ทองคำนะครับรวมถึงน้ำมันเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วยเช่นกัน indicator อันถัดมาที่คิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอา Bollinger Band ออก ก็จะเป็นตัว CDC Action Zone CDC Action Zone เนี่ยหลักการของเขานะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเป็นเทรนด์หรือว่าเป็น up trend เนี่ยเกิดสัญญาณเขียวก็แค่ซื้อ เกิดสัญญาณแดงก็แค่ขายเนี่ย ซึ่งถ้าเราดูจากคู่ GU เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเขาเป็น up trend มาโดยตลอดเลยเขาเป็น down trend เป็น sideway เป็น up trend มาโดยตลอดเราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย ถ้าเขียวก็แค่ซื้อ แดงก็แค่ขายนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้indicator หนึ่งที่ค่อนข้างมีความแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเทรดตามเทรนด์นะครับ โดยที่ถ้าเป็นตัว Trading View ธรรมดาเนี่ย เราสามารถ add indicator นะครับ ได้ทั้งหมดเนาะก็คือ 3 indicator เช่น Sto หรือว่า RSI สามารถที่จะเข้าได้เนี่ยประมาณ 3 indicator ซึ่งถ้ามากกว่านั้นก็อาจจะต้องเป็นสมาชิกกับตัว Trading View นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีการใช้งาน Trading View ใหม่ล่าสุดปี 2023 ชอบถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Elite Trading Club ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ